งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
ข้าพเจ้านายระวิพลอุ่นลอย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สามทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบางโรง อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนวัดบางโรง อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนหัวไทรวิทยา อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษดิ์ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และการศึกษาขั้นสูงสุด ระดับปริญญาโท การสอนภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรุงเทพมหานคร ความรู้สึกที่มี ต่อโรงเรียนหนองเรือวิทยา ข้าพเจ้ามารับราชการที่นี่ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปีปัจจุบันประมาณ สามสิบ ปี ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้บริหาร คณะครูอาจารย์และนักเรียนทุกท่าน ที่ให้ ความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือต่างๆมาด้วยดี จนกระทั่งจะเกษียณในปีนี้ และก็จะฝากข้อคิดไว้ว่า ขอให้พวกเราทุกคน
ยึด
ได้ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเรา
มั่น หัวใจ
ให้ก้าวหน้าตลอดไป ขอบคุณครับ
ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
สวัสดีครับ ชื่อนายจำรูนวิชัยพล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา สอนในรายวิชาสุขศึกษาและวิชาพละศึกษากระบี่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จบประกาศนียบัตรชั้นสูงที่ วิไลพละศึกษาจังหวัดอุดรธานี จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก บรรจุรับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสามที่โรงเรียนม่วงหวานพัฒนศึกษา อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้ายมาโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้ายมาโรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในอาชีพข้าราชการครู มีความสุข ทุกวันที่ได้มาสอนและเล่นกีฬา เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนกีฬาเซปักตะกร้อ และกีฬา สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมามากมาย สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬา เดินตามความฝันของตัวเอง ปฏิบัติหน้าที่รับ ใช้ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจและปัญญา ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ที่ให้ความรักความเมตตาและดูแลเป็นอย่างดี ขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน คุณครูกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาเพื่อนร่วมงาน และลูกๆนักเรียนทุกคน เอฟ ซี กีฬา ที่ได้มอบความรู้สึกดีๆ น้ำใจไมตรีที่ดี มิตรภาพ ความดีงาม ให้กับกับผมในช่วง ในช่วงเวลาที่ทำงานร่วมกัน ความประทับใจในครั้งนี้ จะอยู่ในความทรงจำของกับผมตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าพ่อแสนเมือง พระศรีสรรเพชญ ที่เคารพนับถือจงปกป้องคุ้มครองให้คุณครูลูกๆนักเรียน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก็จะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน